มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พายุฤดูร้อนมาแล้วนะคะ กรมอุตุฯเตือนถล่ม 29 จังหวัด ลมแรงมาก ลูกเห็บตกค่ะ กรมอุตุฯเตือนพายุฤดูร้อน ถล่ม 29 จังหวัดภาคอีสานหนักสุดนะคะ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรง ฟ้าผ่า รวมไปถึงลูกเห็บตกบางพื้นที่ค่ะ วันที่ 22 เมษายน 2563 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่นะคะ โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ซึ่งจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง รวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ กับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่นะคะ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตกที่อาจจะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะคะ สำหรับเกษตรกรนะคะ ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยา เมื่อเวลา 4 นาฬิกา บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในวันที่ 22 เมษายน 63 นี้ ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ทำให้เกิดการปะทะกันของมวลอากาศเย็นแล้วก็อากาศร้อนนะคะ ส่งผลทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ซึ่งมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ กับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคใต้นะคะ มีกำลังอ่อนทำให้ภาคใต้มีฝนน้อยในระยะนี้ค่ะ ฝุ่นละอองขนาดเล็ก ฝุ่นละอองในระยะนี้นะคะ ภาคเหนือตอนบน อากาศมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันลดลงค่ะ ส่วนทางภาคกลางนะคะ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น มีการสะสมของฝุ่นละอองแล้วก็หมอกควันยังคงน้อยนะคะ กรมอุตุเผย พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 23 เมษายน 63 นี้ ภาคเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไปนะคะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 23-30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 38-43 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดหลายพื้นที่นะคะ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และลมกระโชกแรงกับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุดรธานี มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 39-41 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดหลายพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 25-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดค่ะ 38-43 องศาเซลเซียสนะคะ ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 26-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดค่ะ 34-39 องศาเซลเซียสนะคะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดค่ะ 34-37 องศาเซลเซียสนะคะ ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆบางส่วนกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดค่ะ 36-39 องศาเซลเซียสค่ะ ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ